ทุกคนเดี๋ยวเขาจะปาไปเอาด้วงนอ หนอนไม้ไผ่หรือว่ารถด่วนนะเจ้า มีไหมหนาน เดี๋ยวเราตามลุงหนานลงไป
น่ะ
นี่เจอหรือยัง เดี๋ยวก็นี่ ทุกคน
เนาะ
ตอนนี้เรากำลังลุ้นว่าเราจะได้เยอะขนาดไหน
ว้าได้กี่ขวดแด้แล้วต้มแด้แล้ว
ได้กลิ่นคั่วรถด่วนแล้ว
เดี๋ยวพ้นตอนนั้นก็มีอยู่เดี๋ยวอันกู้ละนี่น่ะ ต้นที่ตายก็นี่น่ะฟันหกคอนะ ที่ฝันจับน้ำออกพอดีแน่
น่ะ เอาไปเขาหลักขึ้นข้างบนเนาะ
มันบนเดี๋ยวเขาเก็บไป
อุ้ยทุกคนบ่น่าเชื่อเลยอ่ะเรามากำเดียวเองอ่ะแล้วเราก็เจอ <laughs> โอ้ย แล้วเราก็เจอรถด่วน อาหารแบบว่ากำลังเป็นที่นิยมของตอนนี้เลยเจ้า แล้วก็แปลงขนาดเลย แปลงมากๆนานเอาบ้างดีๆไปเจอได้บ้างหัวมา <laughs> ได้บ้างหัวมาอดกินนะเจ้านี่ วันนี้เรามากับลุงหนานเหมือนเดิม ลุงหนานกำลังฟันบ้างไหม
นานคนหาป่า
<laughs> ไหนโอ้เยอะมากเลยเต็มบ้างเลย โอ้ เขาไม่ต้องไปหาไก่เลยเนาะมาหาแถวสวนเขาเนี่ยแถวสวนเขาก็มี นี่ทุกคนดู ดู
เนาะบางหนึ่ง
วิตามินเยอะกินดิบเอากล้ากินลุงหนานกล้ากินก็ ผมมีไผ่กล้ากินน่ะ
น่ากิน
แต่เราคนหนึ่งที่บ่กล้ากินถ้ากินทอดได้อยู่ ทุกคนดูนี่ ดุกดิกดุกดิก ทุกคนตอนนี้เราเอาไว้ในบ้างไม้ไผ่แล้วเจ้าเดี๋ยวเราจะหาเพิ่มแหมน้อยหนึ่ง เพื่อเราจะได้เอาไปขายได้ตัวเดี๋ยวลุงหนานกำลังหาดูบ้างที่มันมีหนอนอยู่ เราตวยลุงหนานไปเจ้า ลุงหนานเจออีกแล้ว เดี๋ยวเราจะหาดูอีก น้ำเต็มเลย แต่บ่มี
มีได้หู
เจอแล้ว <laughs> นึกว่าบ่มี อ้าว ได้เห็นแล้ว ดูใกล้ๆมันอยู่ในบ้างไม้ไผ่แบบนี้ ดูทุกคน มันดิ้นดุกดิกดุกดิก มันก็ อันนี้มัน
กิ๋นก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวให้กิ๋น ได้สองตั๋วแล้ว
นี่ดูมันดิ้น นี่ดุกดิกดุกดิก เดียมมืออะ
ลุงหนานมาแก้โควิด นี่มันลายนะครับ อันนี้ได้สองบั้งนะ กิโล
โอ้ย ดู ดูทุกคนดู ตอนนี้ลุงหนานฟันแหมบั้งนึ่งแล้วเจ้า ถ้าคนเปิ้นหาเป๋นน่ะ ด้วงไม้ไผ่อะ มันจะอยู่ในไม้ไผ่ที่มันยังบ่แก่น่ะเจ้า มันจะอยู่ในไม้ไผ่หนุ่ม เจอไหม มีน้ำเนี่ย เดี๋ยวดู เพราะบั้งนี้ก็มีน้ำอยู่ มันจะต้อง เวลาเราเจอนี่มันจะมีน้ำอยู่ แล้วมันก็จะมีตั๋วหนอนอยู่ เออ บั้งนี้บ่มี ต้นนี้ไม่มี ดูไปดู ฮะ ตอนนี้เราก็ยังหารถด่วนต่อเจ้า ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในป่าไผ่ ป่าไผ่เข้ามาอยู่ในป่าตรงนี้ เดี๋ยวเราว่าจะดูตรงนี้ ตรงนี้เห็นต้นมันดำๆ อ่ะหนาน เนี่ยนะ ตังป๋ายมันดำๆ อ่ะ มันน่าจะมีหรือเปล่า เดี๋ยวเราต้องเรียกผู้เชี่ยวชาญมาดู ฮะ นี่นะ ตรงไหนมา เห็นไหม เออ แล้วก็ต้นเนี่ย ต้นแดงๆ เนี่ยได้อยู่ รอบดูก่อน ตอนนี้ก่ำลังฟันเจ้า ไอ้ยะ ป้า โอ้ย ไม่ส่งสัญญาณกันเลย เอ้ย ยังดี ยังดีเร็ว หลบตัน มันแห้งก็แต่ว่าบ่มีเนาะ มากเลย ไม่เจอ โอ้ย นอนกับป้า คนเกือบโดนไม้ทับแล้ว ลุงหนานฟันอีกแล้ว เดี๋ยวเราหลบก่อนคราวนี้ โอ้ย ตอนนี้เราหลบแล้วค่ะ เดี๋ยวเป๋นอย่างตะกี้แหม เดี๋ยวหลบบ่ตัน ไหน
มันมามันซื้อมา
โอ้ นี่เจ้า ลุงหนานบอกว่าเจอแล้ว
ดู
อุ้ย เห็นแล้ว ไหน ไหน ส่องดูก่อน เอ้ย ยา ทุกคน เห็นด้วงหน่อ เอ้ย หนอนรถด่วน อุ้ย มีเต็มบั้งเลยอะ เอาออกมา ออกมา <laughs> เดี๋ยวต้องเอาใบไม้ตึ๊ดไว้ก่อน
มาใกล้นี่เด็กเล่าเลย เด็กเวทกันนี่ เฮ้ย
บ่รอด
รอดแล้ว รอดแล้ว
ทุกคน ตอนนี้คือการเปิดพิสดาร ลุงหนานจะกิ๋นแบบเป็นๆ ตั๋วเป็นๆ โอ้โห มันกิ๋นได้เหรอ มันลำก่อฮา กับทอด อันไหนมันจะลำเหลือกั๋นนี่
บ่ฮู้
<laughs> มาแล้วครับ คน
นี่นะครับ
เป็นไง
เหมาะนี่
เออ รสชาติมันเป๋นจะใด รสชาติเป๋นจะใด เออ
หวานมัน
เออ หวานมัน มันมี มันเหมือนอะไร
หวานมัน
หวานมันเนี่ย
หวานมันอร่อยดี มันก็คล้ายด้วงหน่อ
ทุกคน อันนี้คือบั้งด้วงหน่อมันอยู่ในนี่เจ้า ตะกี้ลุงหนานเปิ้นเปิบกิ๋นแบบไหนเนี่ย เปิ้นฮ้องเปิบพิสดาร กิ๋นแบบสดๆ แต่เฮากิ๋นบ่ได้นะเจ้า แต่ถ้าทอดมามันก็น่ากิ๋นไปแหมแบบนึ่งเจ้า เดี๋ยวเราจะกลับไปบ้านไปทอดด้วงหน่อหื้อผ่อนะเจ้า เดี๋ยวรอดูกั๋นเด้อเจ้า เดี๋ยวเราจะมาลวกรถด่วนนะเจ้า ตอนนี้เราตั้งกระทะแล้ว เดี๋ยวเราจะเอารถด่วนลงไปใส่เลย นี่เจ้า นี่คือรถด่วน เห็นก่อเจ้า ตี้เฮาเอาไปลวก ลวกเสร็จแล้วเราก็จะเอาไปทอด นี่ทุกคน เสร็จแล้วรถด่วนของเฮา นะ เออ ทุกคน เดี๋ยวเราจะทอดหนอน <laughs> ทอดรถด่วนหื้อผ่อเลยเจ้า ตอนแรกว่าจะเอาไปทอดที่บ้าน แต่พอดีมันมีน้ำมันอยู่ เดี๋ยวเราจะทอดเลย ทอดกรอบ ทอดแบบง่ายๆ เลยเจ้า แล้วเราก็ใส่เกลือป่นลงไป ทุกคนเจ้า นี่คือรถด่วนขบวนสุดท้าย <laughs> ทำไมยังบ่ใจ้เตี้ย อันนี้คือรถด่วนร้อนๆ ตี้เฮาไปหามา แล้วก็เราก็เอามาทอด นี่เจ้า เสร็จแล้วทุกคน เดี๋ยวจะชิมหื้อผ่อนะเจ้า แบบว่ามันจะออกแบบมันๆเจ้า มันก็ออกมันนิดๆอร่อยมากเลย ดูทุกคน สมกับราคาที่เปิ้นบอกว่า 400-500 บาทอะต่อกิโล อร่อยมากเลยเจ้า อร่อย อร่อย อยากให้ทุกคนมาได้ชิมดูเจ้า นี่คือรถด่วนของเฮาเจ้า หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ แล้วสำหรับคลิปนี้วันนี้ง่ายๆ กับลาแล้วเจ้า คลิปด่วน <laughs> เอ้ย คลิปด่วน รถด่วนขบวนสุดท้าย นี่ ไปแล้วเจ้า วันนี้กลับบ้านกันแล้วเจ้า สวัสดีเจ้า อย่าลืมกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามหื้อง่ายๆ ตวยเด้อเจ้า สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย ไปแล้ว <laughs> มือเป๋นน้ำมันหมดแล้วเจ้า